สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ท่านพี่มาเลาะดูไร่ดูนานะ วันนี้ท่านพี่ไม่ได้ออกไปไหน ท่านพี่ก็เลยได้โอกาสมาดูนาที่ท่านพี่ได้ทำไว้ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าหว่านแล้วก็โดนแล้งพอดีเลยทุกคน มันช่างเป็นอะไรที่มันทำยากมากมายจริงๆ ธรรมชาตินี้มันตามใจยากจริงๆนะทุกคน โอ้ยตายแล้วข้าวท่านพี่มันจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย มันทำไมเป็นอย่างนี้ ท่านพี่รู้สึกว่ามันขึ้นเป็นกระจุกกระจิก เป็นหย่อมหย่อมนะทุกคนนะ มาเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอ้ ตายแล้ว ท่านพี่ต้องได้ทำใหม่แน่ๆเลย ไปดูกันดีกว่าทุกคน นี่ก็เป็นข้าวที่ท่านพี่ได้มาหว่านไว้นะทุกคน นี่คือข้าวในนาของท่านพี่ น้ำก็เกิดจะเต็มแล้ว แต่ข้าวก็ยังขึ้นกระจ๋องกระเจ๋งอยู่นะทุกคนนะ สงสัยท่านพี่ต้องไปหาก้ามาหว่านแล้วแหละทุกคน ดูสิ มันยังเป็นเวิ้งเวิ้งอยู่เลย ต้องไปหาก้ามาไว้ดำแล้วแหละทุกคน โอ้ ดูตรงกลางนั่นสิ หัวล้านหมดแล้ว อะไรอย่างจะนี้ก็ไม่รู้ ดูสิ โอ้ ท่านพี่ต้องไปหาข้าวพันธุ์มาหว่านใหม่แล้วแหละทุกคน ไปเดินไปดูฝั่งจะนู้นต่อดีกว่า ทางนี้ก็ขึ้นดีอยู่หรอกข้างๆนะทุกคน ข้างๆข้าวก็ขึ้นดีอยู่นะ แต่กลางๆไม่ขึ้นเลย มันเป็นอะไรอย่างจะนี้ โอ้ยตายแล้ว แย่มากเลยทุกคน ดูสิ ดูสิ โอ้โห เดี๋ยวท่านพี่จะไปหาก้ามาไว้ดำแล้วแหละ โอ้ ดูดูดู นี่คือนาของท่านพี่ ที่ท่านพี่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย แต่ข้าวก็ยังไม่ขึ้นเลยทุกคน มันช่างเป็นอะไรที่ ยุ่งยากมากจริงๆ ท่านพี่หว่านแล้วมันไม่ขึ้น ธรรมชาติเขาทำบาปท่านพี่จริงๆเลย โอ้ยท่านพี่ไม่ไหวแล้ว ดูสิ หญ้าก็ขึ้น หญ้าเยอะแยะเลยทุกคน นี่ไง โอ้โห สงสัยต้องไป เอาข้าวไปแช่ไว้ สักหนึ่งคืน ให้ข้าวมันแตกแล้วเราค่อยเอามาหว่านดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ตรงนี้ดูสิขึ้นไหม ตรงนี้ขึ้นอยู่ แต่ก็ขึ้นเป็นหย่อมๆนะทุกคนนะ นี่นี่ดูสิ ดูสิ โอ้ยตายแล้ว ข้าวท่านพี่ทำไมเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเดินลุยไปดูเลยนะทุกคนนะ มันเป็นเวิ้งเวิ้งอย่างนี้เนี่ย หรือว่ามันจะรอแตกกอ ท่านพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่าเขาจะรอแตกกอท่านพี่ก็ไม่รู้นะ ดูสิ โอ้ย ดูทีไรก็เศร้าใจทุกที คิดแล้วก็น้อยใจ อยู่ไปก็ต่อแต่ ต่อแต่ นี่แหละชีวิตของชาวไร่ชาวนาเนาะทุกคน โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นเดินเลยนะทุกคนนะ โอ้ย ทำยังไงดีเนี่ยแก้ไขยังไงดีแบบนี้ หว่านใหม่เลยดีไหมทุกคน จะให้แก้ไขยังไงดีแบบนี้เนี่ย มันไม่เกิดให้เลย ดูสิ ทางนี้ก็ดู สวยดีอยู่ แต่ส่วนทางนี้นะสิทุกคน นี่เกิดเป็นหย่อมๆเลย ตรงนี้ก็เกิดเป็นหย่อมๆ อุ้ยนี่รอยอะไรมากัดต้นข้าวของท่านพี่วะ ต้นข้าวของท่านพี่ยิ่งเกิดน้อยอยู่ด้วย จะมากัดต้นข้าวของท่านพี่ทำไม โอ้ย ไม่ไหวเลยอ้าว ท่านพี่ไปไม่ได้แล้วติดน้ำแล้วทางนี้ ท่านพี่ต้องขึ้นคันนาไปทางนี้ดีกว่า ว้าว นี่ ขึ้นไปทางนี้คงจะดีกว่านะ อืม ดูสิ โอ้ยตัวนี้มีปูนาด้วย ในนามีปูนาด้วยนะทุกคนในนาก็ต้องมีปูนาสิเนาะ นี่แหละบรรยากาศท้องนาของท่านพี่นะทุกคนนะ มันก็มีเกิดมั่งไม่เกิดมั่ง นี่แหละมันเป็นธรรมชาติ โอ้ยไม่ไหวเลย ธรรมชาติก็สวยงามอยู่ แต่ข้าวยังไม่เกิดเลยทุกคน นี่แหละเป็นบรรยากาศ ทุ่งนาของท่านพี่นะ ไม่รู้จะทำยังไงดี อาการแบบนี้ ใครรู้ช่วยบอกที แก้ไขยังไงดี ข้าวขึ้นเป็นยอมๆอย่างนี้ ท่านพี่ น้อยเสียใจจริงๆโอ้ย แย่มากแย่มากเลย ธรรมชาติอะไรอย่างจะนี้ ไม่รู้เลย สวัสดีมีความสุขนะทุกคนนะ ใครรู้แก้ไขยังไง บอกท่านพี่ที